ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกข้อมือรับขวัญแพรรี่สะใภ้บุรีรัมย์ปมจอดดราม่ากระชากวิก กลายเป็นดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียลเมื่อแพรรี่ไพรวัลย์นั้นได้ไลฟ์สดกลางดึกเดือดจัด หลังถูกลีน่าจังนั้นดึงวิกผมจนหลุดระหว่างถ่ายทำรายการของพิธีกรดังมดดำคชาภา จนชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายว่าการดึงวิก LGBT มันคือการเหยียดหยาม เหมือนผู้หญิงโดนเปิดกระโปรงและล่าสุดก็เป็นเรื่องอบอุ่นหัวใจเมื่อผู้เฒ่าผู้แก่ผูกข้อมือรับขวัญแพรรี่สะใภ้บุรีรัมย์ หลังจอดดราม่าลีน่าจังกระชากวิกโดยแพรรี่นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าความรักทำให้ฉันขับรถได้นาน7 ชั่วโมงสวัสดีค่ะ บุรีรัมย์ที่รักและโพสต์อีกครั้งว่าที่บุรีรัมย์อบอุ่นมากเลยค่ะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นการผูกข้อไม้ข้อมือที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจมาก